นี่ตัดขาเลย ขาหัวหลุด เดี๋ยวแดดออกครับ แดดออกแล้วให้ดินแห้งหน่อยนะออกบานเลยเนี่ย อันนี้เป็นชุดแรกๆฝนลงมาครับ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปรากฏ สุดยอดเลยปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้เข้าป่ามาหาเห็ดขมครับ เห็ดผึ้งขมเห็ดขมยูคาไปฝนตกลงมาครับไปดูกัน ครับนี่เก็บเห็ดผึ้งขมรอบสองออกแล้ว ดอกงามๆเลย หนึ่งดอก นี่ครับ นี่ลูกมันปล่อยไว้ นี่ เห็นไหม นี่ลูกมันปล่อยไว้เอานี่ก่อนครับ นี่ นี่ดอกงาม เห็นไหม หัวหลุด ฝนลงมาครับเนี่ย รอบสองเลยออก นี่นี่ โอ้นี่หลายดอกโอ้หลุด โอ้โหดอกเล็กแมวนะครับดอกเล็กบานเลย นี่ดอกใหญ่ เห็นไหม กำลังงามงาม นี่ครับ ตุมๆ นี่ นี่ เห็นไหม ปล่อยมันเนี่ย นี่ครับ คนก็เริ่มมาหาแล้วนะ นู่น รอบนี้ออกเยอะนะ นี่ ถ้าเป็นดอกใหญ่ๆนะครับเก็บแป๊บเดียวอะท่านบานอะ แต่มันจะไม่ทันคนอื่น ครับนี่ นี่เห็นไหม งาม นี่ครับดอกตูมเรียงกันเลย นี่ นี่ครับ ชุบ เสียงมันคนมาแล้ว นี่ครับอีกดอก ดอกกำลังตูมเลย นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับอีกดอก มีลูกน้อยไม่เอาเอาดอกเก็บได้ครับ นี่ครับอีกดอก นี่ครับ
ได้เป็นไอ้นี่เลยนะ
เห็ดหลงมันดอกใหญ่อะ
มันอ้วนนะช่วงเนี้ยไอ้ในป่าเนี้ยมันเห็ดดอกอ้วน
ครับ
เห็นเพื่อนมันไปหาไปทิ้งนะ ใครโทรหา ฮัลโหล เนี่ยจะหาเราจะได้ก็ต้องเฮ็ดถึงเขาลงไว้
ใช่ครับ <laughs> ดอกตูมๆเลย ครับ อีกดอก นี่ครับเจออยู่ข้างล่างนี่ โอ้หลายดอกนี่ ครับนี่เจออีกแล้วหมูหนึ่ง นี่ตัดขาเลย นี่ ขาหัวหลุด เดี๋ยวแดดออกครับ แดดเขาออกแล้วให้ดินแห้งหน่อยนะออกบานเลยเนี่ย อันนี้เป็นชุดแรกๆนะ ฝนลงมาครับ เจออีกสองดอกใหญ่ๆมีไหมข้างๆไม่มี ครับนี่อยู่ในดงหญ้านี่ หืมขาใหญ่ นี่ นี่เรา ครับมาดู ได้พอแกงหน่อยครับ ดอกงามๆเลย คนหาเยอะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูอีกครับวันหลังหน้าเยอะนะนี่กำลังออก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ